เมื่อคืนเราได้1,800เอาไหมหมู หมายถึงได้1,800เอาไหม เราได้มาจากไหนก่อนนะครับอันดับแรก แล้วคือถ้าเกิดจะให้ทั้งหมดเลยเหรอ ค่าเสียงโทษทีนะครับเดี๋ยวนี้ค่าเสียงได้1,800เลยเหรอ เฮ้ย มึงอยู่โซนไหนเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้กูยังไม่ได้สักบาทเลยเงินไม่มากูกามั่วจริงนะเว้ยไอ้เหี้ย เล่น ADC มีเมน ADC คนไหนแนะนำไหม ถ้าผมแนะนำพี่บอสมึงจะโกรธกูไหมอ่ะแต่เขาก็เล่นได้ดีที่สุด ในฐานะคนที่ stream อยู่ตอนนี้ในประเทศไทยแล้วครับ ออกมาซื้อหมาล่าหิวโอ้ หมาล่า ทำไมซื้อหมาล่าถึงไม่มีหมาให้แดกโดน ไปก่อนหนึ่งทีนะเต็ง สวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับเข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ add ไลน์ไปได้ Line @Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอนเติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc LOL Wild Rift TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ ผมไง main ADC แต่มึงไม่ได้ stream ไม่ใช่เหรอไอ้ฟ้า สวัสดีทุกคนอีกรอบนะ ขอโทษที่วันนี้ขึ้นช้านิดหนึ่งหวังว่าวันอาทิตย์พวกคุณจะว่างกัน อยู่ถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเผื่อใครสงสัยว่าจะลงกี่โมง โอ้โหเหมือนต้องเล่นรถถังตัวนั้นเลยวะ อย่ามีคลิปเล็งมันมากก็พอไว้ position นี้ผมรัดรถถังชิว ไม่-1ถ้าว่างๆก็ search ชื่อไอ้นี่ในคนเวียดนามให้พี่หน่อยดิอันนี้มันขึ้น master แล้วเหรอมันไวไปเปล่าพี่ว่ามันยังไม่เปิด rank มากกว่าถ้าเกิดมันรับมีดพี่รัวๆแบบนี้ ADC ตึงๆที่ผมเจอมาใน patch นี้ มีแต่ชาวบ้านบอกว่ายูนาร่านะ ยูนาร่ามันมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วไปถึงความลั่น MB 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 กูชอบอยู่เลนเหมือนว่ากูมีแฟตตลอดอยู่เสมอเลย นี่กูสมควรตายนะ timing มีไปปักหวานไม่ได้ไปปัก ครึ่งหลอดเลยเหรอมึงแทงจริงป่ะเนี่ย รถถังตัวนี้ผมคงต้อง พลาด ไม่บังเหรอ What the fuck ใจดีไอ้นี่ใจดี อึ๊บ <laughs> ไอเทมใหม่มีอะไรเด่นๆบ้าง ไม่มีอะไรเด่นในสายตาผมเลยอะตอนเนี้ยไอเทมใหม่ ผมยังไม่ได้วิจัยเลยหรอไม่ยังไม่ได้อ่าน stat ดีๆสักอันเลยไอเทม bruiser ถอยกันนะ ไม่ถอยพวกมึงตายนะ ถ้ากูเดินไปกูโดน K'Sante ดักตบกลางแม่น้ำอ่ะ มันเป็นเหตุผลที่ดีที่พี่จะอยู่ตรงนี้ มันใจดีจัง มันสามารถกดดันพี่ได้หนักกว่านี้ ถ้าเกิดมันแบบบังรถถังพี่ตอนนี้คือกูไม่เป็นปัญหาในการอยู่เลนเลย ยกเว้นแต่กูจะโดนได้ถ้าเกิดกูโดนได้อีกครั้งหนึ่งเกมกู over ละ พยายาม
Has been slain.
ไม่ใช่อะไรที่กูไม่เข้าเพราะว่ากูเห็นเลือดเจสส่วนมาก เลือดเท่านั้นแล้วมาบวกกับ K'Sante มันจะตายพี่เข้าใจถูกเนาะเนี่ย มันดูถูก K'Sante เกินไป กูเล่น top มานานกูรู้ดีกว่า สวัสดีครับเทียหมูไม้ละ5 บาทสวัสดีครับกะปิ เอ้า เกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าเมื่อกี้ที่มันปิงกันคือ เราจะได้เอาเราจะได้ fight วอยกัปกัน แต่ผมหันมาหน้าจออีกทีคือมิดกับป่าผมตายไปแล้ว เอาเป็นว่าบอยกัปตัวนั้น ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อุ้ยมันหลบนะมันหลบนะ พี่ K'Sante แม่งออก Bramble Vest มา มันไม่สามารถมาตีป้อมผมควายๆหรือ proc Demolish อะไรได้อะคิดว่า auto มันทีละ54แบบนี้ คิวขึ้นไปจังหรือเป็นปกติของเซิร์ฟเวียดนามคือถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเวียดนามผมว่าประมาณนี้คือเพจปกติเลยครับไม่ได้เกี่ยวกับ patch หรืออะไรกูเห็น patch ก่อนหน้ามันก็ประมาณนี้อยู่แล้วอะ เซิร์ฟนี้คนเขาหิวเลือดกัน พี่เคออก curl ทำไม มันเห็นว่าผมแบบผม chill มั้ง มันออก curl มาแสดงว่าผมจะได้ชิ้นแรกก่อนมันนั่นเป็นเรื่องที่ดี มันน่าจะได้ชิ้นแรกเหมือนผมแล้วมั้งมันได้อะไรอ่ะมันได้ Thornmail ได้ชิ้นแรกพร้อมกันทั้งที่ออก curl เพราะว่า Thornmail ราคาถูกมาก -1 มันลืมว่ามันมีทอนเมลอ่ะมันจะมาตีเพจผมไม่ได้ไอ้ป้อมขึ้นสนิมนี่แม่งเบสให้กูนะ กูจ็อบไลออต แล้วผมก็เอาคืนมันมาได้ด้วยแบบว่าน่าจะเท่ากัน เปิบเปิบ โอเค ทุกอย่างเราเท่ากันผมมากกว่ามันนิดนึงด้วย เกิดอะไรขึ้นในเกมบ้าง35 25 25ยังเล่นได้อยู่ในโซนที่เรียกว่ายังเล่นได้อยู่ คือด้วยความที่ตอนนี้ sup มันเป็นอีลิสด้วยคือ late game ผมจะได้ไม่ต้องกลัว combo จิงลูลูที่ damage มันลั่นๆจนแบบ จนผมไม่สามารถเอาตายคือผมสามารถไล่โกและตบอีจิงอย่างเดียวได้ใน fight ถ้าเกิดไม่มีใครขัดแล้วก็ปล่อยให้K'Sante ตบทีมผมไปอันนี้คือหน้าที่ของแทงทั้งสองตัวคือไล่ฆ่า ADC อีกฝั่งไล่ฆ่าอีกฝั่งในฐานะแทง ได้เล่นวูว่าไหมหมู เคยคิดจะเล่นแต่ไปลองแล้วก็ยังไม่อินอยู่ดีครับ กูคิดไปเองหรือว่าไซรัสตัวนี้มันพยายามจะจัดกูวะ เมื่อกี้กูรอดอยู่แล้วหรือเปล่า มัน37แต่เพื่อนมึงหวังว่าจะลงมาทำอะไรK'Sante อย่างนั้นอ่ะ ดู stream หมูครั้งแรกฝากตัวด้วยครับ วันนี้คนดูใหม่เยอะจัง คนดูเก่าๆก็กลับมาอยากมาลองเล่นแอลกันเหรอครับ รู้กูรู้ดีกูรู้ดีกูรู้ดีถ้ากูอยู่ต่อกูจะโดนได้ ไม่ใช่อันติแบบบ้าจัด ดีนะมันกลับร่างก่อนไอ้สัตว์ไม่งั้นมันแฟดตีเมื่อกี้กูตาย ทีมเล่นไหล หลับตาไว้หมูเต๊ะเลนมึงกำลังได้ดีเลนอื่นช่างคนมัน มึงแบกได้ บีบมันตีได้คือจวด คือไม่ดีเลยวะ เชื่อว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ความผิดเอ็ดเรียวหรอก
ปวดเยี่ยว
ปวดเยี่ยว หน้ากูเหมือนกระเจียวหรือส้วมบ้านมึงฮะไปสิครับ ต้องขออนุญาตด้วยเหรอ คือมันต้องบอกให้ไซร่าเลิกเข้าไปแบบเมื่อกี้ จริงๆนะเว้ยไม่งั้นเราไม่ชนะหรอก มันไม่มีศิลปะในการเข้าทำเลยอะน้อง แม่งแบบว่าเห็นหน้าคนแล้วก็เข้าเห็นหน้าคนแล้วก็เข้ามันไม่ได้คำนวณ damage ในทีมด้วยซ้ำอะ มันเข้าไปอีกแล้วอ่ะ มันแค่เคลียร์ wave ไม่ได้หรอ โอ้ยพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย โดน น้ำ เออไปอยู่ลูกพี่ อย่าให้วีโก้ได้ reset อะ อย่าเต้ยาเต้ยา หนัก ถ้าเกิดจะเล่นก็คือตัวเดิมแต่ออกของใหม่ก็พอครับ คือตอนนี้มันอยู่นอกการควบ มันเห็นอะไรที่ผมไม่เห็นหรือเปล่าวะมันยิงไปทางนั้นอะ ไอ้กระสุนเมื่อกี้เกือบโดนพ่อกูตายไอ้สัตว์แม่งยิงแบบโคตรไกลไม่รู้เล็งอะไร Good boy play on ท็อปที่ดีบายพิกต้องเล่นนอน โอ้เจวลาดิเมีย วลาดิเมียปูเตียง อ๋อกูผิดหมดเลยมันคือ Zaahen top เคียหน้าป่าวลาดมิด ก็โอเค แบบนี้อยู่ง่ายกว่า อัพอีมาเลยเหรอ
Luck is favored. Needs hammering.
ปั๊มแม่งไป ว่าแล้วกูไม่น่าออโต้เลยน้อง โอ้มันชัดมากว่าเมื่อกี้กูจะไม่ได้คลิปเยอะขนาดนั้น พวกมึงก็เงียบกันมาตั้งนานจนกระทั่งกูร้านรถพลาดอะนะ ทวิตมีแชทแรกที่พิมพ์-1ด้วย ที่ดูแม่งสร้างความประทับใจให้กูดิ ความหายนะแม่งเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าจัง วันนี้ แต่เล่นได้นะแคทลีนเราสัญลักษณ์ Grandmaster เราเชื่อใจ
Everything is better when it is molten. Iron, chocolate cake.
เอาเพจ ดาคินหนึ่งไอโอเนียก็เอาหมูไม่ลงถูก ไปเรียกร่างหลักลงมาดีกว่า เอาจริงๆนะเหมือนช่วงนี้ผมไปเกาะช่องไหนเจ้าของช่องก็แพ้อันนี้มันเป็นเพราะมึงหรอกเหรอเนี่ยเฮียกูหาเหตุผลมาตั้งนานกูนึกว่ากูกาก เหตุผลอะไรเนี่ยพูดเล่น แปะ โอเค ที่พี่นึกอยู่อย่าอาจจะถูกก็ได้นะกูพูดเล่นในใจ มันจะมีสตรีมเมอร์ที่แพ้เพราะมีช่องแชทสักคนหนึ่งมาดูจริงๆอ่ะ เนี่ยจะแพ้เพราะอะไรน่าจะแพ้เพราะแบบสมมติมีสาวที่ชอบมาดูอะไรแบบเนี้ยเขินเขินเล่นไม่ออก แล้วหนุ่มที่ชอบมาดูเขินไหมยังไม่พี่ไม่มีความชอบหนุ่มคนไหนเลยสารภาพกันตามตรงโอเคไหมไอ้พวกเฮีย เอางี้ตอนนี้มาเชียร์กูให้ชนะก่อนที่จะเกย์แล้ว หวังอะไรจากกูไว้มากกว่านี้ คือไอ้ท็อปมัน 0-5 แต่กูยังไม่มีวี่แววว่าฝั่งกูจะชนะเลยเพราะไอ้วิกเตอร์มัน 0-3 ไปแล้วเหมือนกัน วัดพลังแบกของท็อป แต่เหมือนกูจะไม่ กูไม่ต้องออกกันวลาดก็ได้มั้งช่วงแรกๆกูขึ้นพรเมลไปเลย
I enjoy being alone. Few unintended
ได้ หนีอยู่ครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะหนียากไปนิดนึง ไม่อีคิยาน่านี่ก็ยังแรงอยู่ เอ้าอันนี้ไม่มีทันเวรหรออันเอนดิ้งไอ้เชี่ยกูถามจริงแล้วใครจะออกเนี่ยสแตทแบบนี้ปัญญาอ่อนจัด ของแท้งไงหมูเหลืองๆไอ้เหลืองๆนี่ทำอะไรได้ครับการสโลว์หยุดความแชมป์มันจะได้แฟนแฟร์แฟนแฟร์จะให้ความเร็วเคลื่อนที่20พลังของความเร็วโจมตี หาไปนิดนึงว่ะเพื่อน
A nail.
5 วิมึงตายอยู่ดิ ไม่มีอันตีอะดิ เกิดจะแกล้งบายแม่งรู้แล้วรู้รอดไปเลย
Once a human kneels, they rarely stand again.
ให้กูออกมาได้โปรด ไอ้ทารอนนี่เลยยังคงรออยู่แต่ว่ามันไม่มี ulti เข้าใจได้50วิมังกรมากู teleport มันตายจนมีไตฟอสเลยเหรอวะนั่นดิ นี่มันตายจนได้3ฟอสอะ ทำเคนแม่งแรงกว่าคียาน่าอีกบอกตานเวทก็ได้ว่าไม่ดื้อละ จะต้องปล่อยรอวิกเตอร์เกิดอ่ะคือตัวละครทีมเราแม่งดูเก่งมากเลยนะแต่แค่มันแบบของมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเด็กๆมันหลุดหรือว่าคุณลุงขายของมันห้ามซื้อมันห้ามเข้าร้านวะแบบว่า ร้านนี้ห้ามวิกเตอร์เข้าอ่ะมึงไม่สามารถจะซื้อได้แล้วก็ minion ก็ไม่ยอมให้ตังค์มันได้ตังค์น้อยกว่าชาวบ้านอะไรแบบนี้เหรอ ทำอะไรไม่ได้มากหรอก ไม่เป็นไร มูฟออนตามใหม่ หมูลองไลฟ์ไลน์แต่เป็นของแท้งยังผมยังไม่ได้ลองเลยผมไม่รู้ว่าไอเทมแม่งดีระดับไหนแล้วด้วยซ้ำ ตาเห็นบอกตานี้กินนิ่ม 100% นี่พิมพ์ top diff จะชนะยังไงออน damage มากสุดในทีมแบบนี้